สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่เล็กสายดัน นี่ครับมันที่เราปลูกไว้ สิเอาไปประกวดหัวมันใหญ่ครับนี่ เราปลูกสองสายพันธุ์นะครับ ระหว่างห้วยบงครับตัวนี้ ห้วยบงกับ แปดเก้าพุ่นครับ ตอนนี้น่าจะได้ประมาณเดือน เดือนครึ่งครับ อาจจะบ่ทันถึงดี ปลูกไว้ ลองเบิ่งครับ อันนี้ห้วยบง ฮอร์โมนบ่ได้ฉีดจักเที่ยครับ ใส่แต่ปุ๋ยทิ้งๆไว้ตั้งแต่ปลูก บนปลูกบนกองดินเลยเด้ครับนี่ เราได้ลุ้นกันล่ะว่ามันสิหัวน้อยหัวใหญ่ นี่แปดหนึ่ง มี สี่ง่าครับ อู้พี่หากมันขึ้นมากินปุ๋ยอยู่ข้างบนนี่ครับ หากมันขึ้นมาแล้วตัวนี้ โอ้ เดี๋ยวได้ลุ้นกันครับ หม้องใดเขาประกวดหัวมันใหญ่ก็ สะกิดมาแหน่เด้อครับ ห้วยบงรู้สึกว่าห้วยบงจะใหญ่เร็วกว่าครับนี่ แต่แปดหนึ่งก็ ก็ใหญ่คือกันปลูกพร้อมกันครับ มื้อเดียวกัน เฮ้ย ต้นที่เราปลูกนี่เราตัด ต้นยาวเลยเด้ครับ เสียบลงไปพู้นละประมาณเมตรหนึ่งพู้นละ ประมาณแปดสิบเซน แล้วก็ถากตามันออกเนาะ หัวนี่จักสิเป็นแนวใด ความคิดก็ว่ามันสิเป็นชั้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 นพู้นล่ะ <coughs> ถ้าเบิ่งว่ามันสิพอปุ๋ยบ่ครับ สองต้นส่ำนี้ขนใส่ขนใส่แล้วปุ๋ย อันนี้เราสิสร้างตำนานครับ ตำนานหัวมันใหญ่ไปเลย จั่งใดก็รอชมนะครับ ตอนนี้ก็เดือนครึ่งเนาะ เดือนครึ่งใหญ่ขนาดนี้ สองเดือนนี่ สองเดือนนี่ท่วมหัวแท้ครับ เนี่ยแต่ส่ำนี้ยังสิท่วมแล้ว เพราะเราอยู่ข้างล่าง อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม